สอบกับ ทดสอบกล้อง Nokia X สองศูนย์หนึ่ง นะฮะ ที่ผมเพิ่งได้นะฮะ แต่มันก็ยังใช้ไม่ได้หรือว่ากากอยู่ดี แต่ก็พอใช้ได้บ้างนะฮะ กล้องลื่นกว่าตัวที่ผมมีพอสมควร อ่า ก็จะมาแคสบ้านกากากบ้านทาวน์เฮาส์กากากของผมนะฮะ มันกากสัตว์อะ นี่ครับ นี่ที่กันฝนนะ กันสาดของเรานะ ต้องทำอย่างนี้ครับ เออ ไอ้นี่ก็ด้วย แสงเยอะไป อ่า เนี่ย กันสาดกากากของผมนะฮะ อยู่กับแม่สองคนนะฮะ ด่ากันทุกวันชิบหายครับ นี่ เออ เป็นจักรยาน ก็ยางแฟบเรียบร้อยฮะ แม่งแฟบเร็วมากครับ เก่าครับ อยู่มาหลายปีแล้วเนี่ย อ่า ไม่ขอบอกบ้านเลขที่นะฮะ ถ้าใครดูทันก็จำเอาไว้นะ แต่ผมไม่รู้หรอกว่าอยู่ที่ไหน อ๋อ เออ นี่ก็เป็นหมาของผม อันนี้ชื่อมิตั้ง อันนี้ชื่อ อะไรเนี่ย อันนี้ชื่อปุยเงิน โอ้ยโอ้ยโอ้ยสะบัดทำไมเนี่ยอะ ที่กระเบื้องนะครับ ปูพื้นกระเบื้องนะ เพื่อไม่ให้หมาของเรา เหยียบ เหยียบเลย เวลาเปียกก็เหยียบแล้วเลอะตีนะฮะ ไม่เอา เขาเลยต้องเอากระเบื้องมาปูนะฮะ แล้วก็มีขี้เยอะแยะมากมายนะฮะ ขี้หมานะฮะ ก็สภาพสวนของผมนะฮะ ก็มีสภาพ เขาบอกมีบางคนบอกว่าคล้ายๆป่าเลยอ่ะ อ่า ต้นไม้เยอะนะฮะ อันนี้คือ อ่า นี่คือหลังบ้าน นี่คือห้องครัวในอนาคตนะฮะ แต่ ยังไม่มีงบนะฮะ เนี่ย งบไม่มีนะฮะ เป็นอะไรที่ซวยมาก เครื่องซักผ้ามีสองตัวนะฮะ นี่ อันนี้ฝาบน อันนี้ฝาหน้า อ่า ฝาหน้าก็จะดีกว่าฝาบน เอ้ย ตอนนี้ฝาบนดีกว่านะ เพราะว่าไอ้ ไอ้นี่มันพังแล้ว โอ้ย บ้านรกมากครับพี่น้อง แม่เขาชอบปลูกต้นไม้มาก เนี่ย มีต้นไม้เต็มไปหมดเลย อ่า ตู้เย็นมีสองเครื่องนะ ตัวนู้นสมัยพระเจ้าเหาครับ อันนี้ก็เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนะ อ่า ไมโครเวฟ บางปุ่มก็จิ้มไม่ได้แล้วนะฮะ มันเป็นระบบสัมผัสนะ ก็ซื้อมามีคนให้เขาให้แม่ผมอยู่ ทีวีก็มีคนให้แม่เหมือนกัน อ่า แล้วนี่คือตู้โชว์นะ ถ้าผมได้ figure หรือว่าได้ดอยเมื่อไหร่ก็คงจะรื้อของพวกนี้ออกไปบางส่วนละ <laughs> เออว่ะ อันนี้วอลเปเปอร์แปะเอาไว้นะฮะ เพราะว่าข้างหลังตู้มันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันมีแต่ไม้เนี่ยแหละ เรือสามมิติ อืม อ่า ทีวี นี่คือทีวีนะฮะ แล้วก็ ตอนนี้ไม่ได้ใช้เสาอากาศนะ ก็ใช้เจ้านี่ครับกล่องรับสัญญาณ มีทีวีของ ที โอ ที นะฮะ กระตุกโคตร โคตรกระตุกครับ นี่ครับ ยังใช้จอแบน เอ้ย ยังใช้จอแบนอยู่เลยนะฮะ ยังไม่ใช้ ยังไม่ใช้จอ แอล ซี ดี จอพลาสมาหรือว่าจอ แอล อี ดี นะฮะ ขนาดประมาณยี่สิบ อุ้ย อุ้ย เพลงหนุก เออ เยี่ยม อ่ะ ส่วนเจ้านี่ เดี๋ยวเดี๋ยว ขอเลือกมาก่อน อันนี้คือตู้เสียงนะฮะ ตู้เสียงยังใช้ได้นะฮะ แต่ส่วนอีกตู้ตรงนู้นก็เอาไว้ประดับเฉยๆนะฮะ อันนี้คือตู้เสียงนะ ซื้อมานานแล้วครับ แล้วก็มีเมาส์นะฮะ อันนี้คือเมาส์เก่าๆนะ แต่ก่อนเคยต่อกับคอมพิวเตอร์ตรงนู้นนะฮะ ก็มาต่อกับเจ้านี่แทนนะฮะ กล่องรับสัญญาณมีทีวีนะฮะ นี่ นี่ ตอนประถมชอบเล่นเป็นประจำครับ นี่ PlayStation วัน ได้มาตั้งแต่ป สี่ ได้มาตั้งแต่ป สาม ครับ เนี่ยป สามเทอมสอง ก็ยังเล่นได้อยู่ แต่ไอเนี่ยเจ๊งแล้วครับ เนี่ย แต่ไอปลั๊กตัวเนี้ยเจ๊ง เครื่องมันเล่นได้ แต่ว่าไอ้ปลั๊กเนี่ย เดี๋ยวนะ เนี่ยปลั๊กปลั๊กไหนวะ ต่อปลั๊กพ่วงปลั๊กพ่วง อ่า นี่ก็ต้องเปลี่ยนเจ้านี่นะฮะ ต้องเปลี่ยนเจ้านี่อย่างเดียวนะถึงจะเล่นได้ เครื่องยังเล่นได้นะแต่เหลือแต่ต่อแล้วไฟมันไม่ติด ก็เลยต้องเล่นก็เลยต้องเล่นใน อี พี เอส เอ็กซ์ เอ อี นะ ในคอมพิวเตอร์ของเรานะ ก็มีจอยสองอัน ก็มีจอยสองอัน อันนี้คือบรรดาแผ่น เค วัน นะ อันนี้คือเสียแล้ว ถ้ายังใช้ได้ นู่น ถ้ายังใช้ได้ คือเจ้านี่นะ เดี๋ยวนะ เออ อันนี้คือโน้ตรหัส อันนี้คือสมุดโน้ตรหัสนะฮะ รหัสเกมอะไร เว็บอะไรก็อยู่ในนี้หมด เออ ไม่ขอบอกนะ นี่คือ เค วัน ที่ยังใช้ได้อยู่ มีจำนวน นี่นะ เค วัน ที่ยังใช้ได้อยู่ โอ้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 ไม่ตกไม่ตกไม่ตก เดี๋ยวไม่มีไมค์แคสเกม อ่า อันนี้ก็คอมที่ใช้สำหรับการปฏิบัติเกียนนะฮะ ปฏิบัติเกียนต่างๆนะ อันนี้ก็มี อันนี้ก็เปิด YouTube ทิ้งไว้มากมายนะฮะ อ่า เพลงนี้มันว่ะ อันนี้ก็เข้าเว็บปักดีเจของกลุ่มบากะโฟนิเมะ กดวูดนี่กดวูดแล้ว ของนี่ชื่อผมนะ เต้นเลยเต้น อ่า แล้วคนอื่นหายไปไหนหมด เออไอ้นี่ก็ยืนนิ่งอยู่คนเดียว อ่ะ ช่างมัน เพลงอยู่ดีเจก็จะเล่นเพลงนี้ครับบ๊อบบี้จัปปี้ เพลงเอโลเกะนะ เพลงเอโลเกะนะครับ ไม่ใช่ เพลงเกมจีบสาวเอโลเกะนะ ไม่ใช่แอนิเมะแอนิเมะ อันนี้ก็เปิดไว้หลายแท็บเหลือเกินที่เกี่ยวกับ YouTube นี่ เออ นี่ หลายช่องเลยนะ อ่า อันนี้ก็เป็นเมาส์โอเคอร์ โอเคอร์นะฮะ ปรับได้สี่ระดับนะฮะ อันนี้ช้าสุด อันนี้ที่ผมใช้ก็คือ นี่คือตอนใช้พอดีครับ อันนี้ก็จะเร็ว เร็วสุดคือไอ้นี่ครับ โคตรเร็ว อืม ประมาณ สองพัน ดี พี ไอ นะครับ ก็คืออันนี้คือไมค์ตั้งโต๊ะก็ยังใช้ได้อยู่ อันนี้คือหูฟังโอเคอร์นะฮะ ประมาณร้อย ร้อยกว่าๆนะฮะ แค่นี้ก็พอใจแล้วนะ อันนี้กดคอมพิวเตอร์ไม่ ไม่สนครับ ผมจะเล่นทั้งวันนะ ต่อให้แม่เขาปิดประกาศอย่างนี้ครับ ก็ผมจะเล่นตะบี้ตะบันเล่นมันทั้งวันทั้งคืนนะฮะ อ่า อันนี้ก็เป็นเครื่องปริ้น เอ็ม พี หนึ่งสี่ห้า สถานะตอนนี้ตายไปแล้วครับ ขอไปสู่ที่ชอบที่ชอบที่เถิดท่าน อ่า นี่คือ ชั้นหนังสือที่เพิ่งได้นะฮะ แล้วก็มีเกียรติบัตร นี่เกียรติบัตรอยู่ตรงนี้ นะฮะ ไม่รู้อวดไว้ทำไม อ่า เฮ้ย เพลงนี้หนุก เอ้ย เยี่ยมเลย ก็จะมี อันนี้คือ ที่เก็บหนังสือนะฮะ แล้วก็ อันนี้คือโมดอันนี้คือโมเด็มตัวเก่านะ ก็จะมีมากมายไม่ว่าจะเป็น ของที่นี้ของ ที โอ ที นะ ไอ้ข้างบนสุดนี้ก็ แมกเนตนะฮะ ส่วนอันนี้ นี่ ไอ้นี่ ของนี้ใช้ ที พี Link ของเขาดีมากครับ เขาบอกตรงๆ ออก ออกรูปลักษณ์ได้สวยมาก นี่ของ ที โอ ที นี่เป็นกล่องโมเด็มอย่างนี้ เฮ้ย เพลงนี้หนุก กด อ่า Shut Up ของ Simple Plan นะฮะ อันนี้นี่คือน้ำที่ยังไม่ได้กรอกนะ ไม่รู้เราไว้ทำไม อ่า Windows เอ็กซ์ พี โดยสมบูรณ์ เดี๋ยวขอเปิดตรงนี้กันว่ามีอะไรบ้าง เอ็กซ์ พี โดยสมบูรณ์ อ่ะ พจนานุกรมคันจินะฮะ คันจิพันเก้าร้อยสี่สิบสามตัว โจโยคันจินะฮะ อันนี้คือเอจิโกะโม โตะโทโมตาจินะฮะ เป็นรวบรวมคำศัพท์ของตำราไอคิโกะโตะโทโมตาจินะฮะ เพื่อนของไอคิโกะ อันนี้ก็คือ ญี่ปุ่นไทย เอาไปโรงเรียนทุกวันนะ ไม่มีวันไหนเลยที่ไม่ที่ไม่เอาไป นักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่หนึ่ง รอดอนะ เรียนรอดอ อ่า แผ่นแท้นะ นี่ โชว์มาให้ดูเลย ก็จะมีบาเกะ โมโนคาตาริสองแผ่น นะฮะ ซื้อมาปีที่แล้ว โอ้ย ยัดลำบากเกิน ออกมาแล้วยัดไม่ได้ อ่า ช่างมันแล้วกัน เดี๋ยวค่อยวางอีกทีนึง อันนี้คือ Angel Beats อ่า กล่องมี มีอะไรบ้าง กล่องนี่ เป็น ดี วี ดี หมดเลยนะฮะ อันนี้ก็เป็น ฮารุฮิ The Movie นะฮะ ก็ยังไม่ได้ดูเลย แล้วก็หนังไทยสองเรื่องกระดึบกับวัยรุ่นพันล้านของ จี ที เอส ทั้งคู่ อ่า อันนี้คือ ซีดีเก่าๆของแม่สมัยพระเจ้าเห่านะฮะ อันนี้ก็สมัยของพระเจ้าเห่าเหมือนกัน นี่ นี่หลายคนยังไม่คุ้นเรื่องนี้ครับอนิเมะเรื่องคิติเกตนะฮะ ผมชอบอนิเมะเรื่องนี้จาก จาก จากอะไรวะจากช่อง stream นะฮะจากช่อง stream จากต้อง stream นะฮะที่เขา อะไรนะที่เขาฉายทางเคเบิลทีวีนะฮะผมก็เคยใช้บริการของปราการเคเบิลทีวีนะฮะเพราะว่าผมอยู่สมุทรปราการ เอ่อปามี่แผ่นแท้ปามี่ไฟแผ่นแท้ ปวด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 ให้รู้ว่าตัวเองมี ก็เท่าที่ผมมีก็มีแค่นี้ครับส่วนอันนี้คือแผ่นเกมอะไรก็ไม่รู้นะฮะอันนี้ก็เป็นคีย์บอร์ดเก่าแก่นะใช้ หัวของ โอ ทู นะนี่ พี โอ ทู พี เอส โอ ทู เอ้ยไม่แน่ใจเหมือนกัน เอ้ย พี เอส โอ ทู นั่นมัน นั่นมัน นั่นมันแฟนตาซี นั่นมันแฟนตาซีสตาร์ออนไลน์แล้วไม่ใช่แล้ว อ่านี่ก็เป็นรถบังคับที่ยังใช้การไม่ได้นะฮะ พังเรียบร้อยนะก็ บ้านผมก็มีสภาพที่เก่าๆอะไรอย่างนี้นะแล้ว อ่า ตรงนี้ผมก็รีวิวหมดแล้ว ห้องครัวก็ทำกันในห้องนี้นะครับนี่ อ่ามาขึ้นข้างบนดีกว่านะฮะ อ่านี่คือชั้นบนนะฮะชั้นสองนะ บ้านของผมก็เป็นทาวน์เฮาส์นะฮะทาวน์เฮาส์นะฮะแต่ก็ไม่ใหญ่อะไรมากหรอกไปกว่านี้แล้วนะฮะ อ่านี่คือห้องนอนของผมก็จะเห็น มังงะ มังงะกี่เล่มวะ มังงะเก้าเล่ม แต่ตอนนี้มีมังงะให้เก็บแค่เก้าเล่มเองนะเนี่ย อ่า ลูกผมตอนสมัยป ห้า น่าจะนะอันนี้ก็ตอนปสองปสามอ่า น่าจะปสามนะ หรือปสองเนี่ยแหละ อ่า ตำราภาษาเกาหลีนะอันนี้แม่ซื้อให้นะอันนี้ของพี่ อันนี้ของพี่ต่างแม่ พี่ชายต่างแม่ของผมนะฮะเนี่ย พี่ชายต่างแม่นะฮะ อากิโกะเอ้ยไม่ใช่ โกะเล่มหนึ่งอยู่นี่ เออ ใครต้องการที่จะเอา ใครที่ต้องการอยากจะได้หนังสือเล่มนี้นะฮะอากิโกะเล่มหนึ่งนะสำหรับคนที่อยากรู้ภาษาญี่ปุ่นนะฮะ เด็กคนไหนที่อยากรู้ภาษาญี่ปุ่นนะฮะว่าแบบว่า แบบว่าตัวเองติดอนิเมะตัวเองโอโตคุและไม่เข้าใจภาษาญี่ปุ่น หรืออยากรู้ภาษาญี่ปุ่นเบื้องต้นนะ ก็มาติดต่อผมได้นะครับ ผมจะแจกเล่มนี้ไปให้ทาง อี เอ็ม เอส นะฮะ อ่า นี่ อันนี้ของพี่ชายผมนะก็คือ มินะเล่มหนึ่ง เล่มสอง เล่มสามนะฮะ มินะเล่มหนึ่ง เล่มสอง เล่มสามนะฮะ อันนี้คือห้องนอนของผมนะฮะ ตู้เสื้อผ้าที่เก็บไว้เสื้อผ้า ไม่ได้พับเลย ยัดไว้อย่างนั้น อันนี้ก็ห้องนอนของผมนะ ก็ยัดไปอย่างนี้ฮะ นี่รูปตอนรูปผมตอนอนุบาลนะฮะ เด็ก เด็กเล็ก เด็กน้อยหอยสังนะฮะ ไม่รู้เรื่องก็เฮฮากับเขาอะไรเลยนะฮะ ปฏิทินกะกักโง่นะฮะ ของ เออช่างว่าเขาไม่ได้ อ่า ส่วนห้องนี้ขอไม่เข้าไปดูแล้วกันนะ อ่า นี่ ผมลืมบอกไปว่าผมยังใช้จอเหลี่ยมอยู่เลยนี่ จอโค้งเลยเนี่ยอ่ะ บ้านอื่นเขาใช้ แอล ซี ดี แอล อี ดี หมดแล้ว แต่ผมยังใช้จอแบบนี้อยู่เลย สี่จุดสาม ซะด้วยนะฮะ อ่ะ เอ๊ะ เอกเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่กันเนี่ย อ่า ช่างมันนะ เรียกข้ามภูเอลซอสเหรอ อ่า รีวิวบ้านอากาศของผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ